มากันที่อีกหนึ่งเรื่องที่พี่ได้เกริ่นเอาไว้แล้ว แขกรับเชิญวันนี้ของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นคนจากข่าว ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวเที่ยงช่องวันของเราเนี่ยแหละเพิ่งเล่าให้ฟังกันไปเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ครับ
เออ
คือจะมีเจ้าของบ้านอยู่คนหนึ่งที่เขาโยนทอง 10 บาททิ้งไปที่บ่อโคลนข้างๆบ้าน
<laughs> เออ
แล้วโยนทิ้งไปไม่ใช่แค่อาทิตย์2อาทิตย์นะจ๊ะโยนทิ้งไว้ 6 ปี
นะ
เออ
แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีอยากได้ทองคืน เจ้าของบ้านก็เลยไปจ้าง คนที่จะช่วยมาตามหาเจ้าทองอันเนี้ย
ครับ
จากเพจ Facebook ที่ชื่อว่านักล่าขุมทรัพย์ นี่ค่ะคุณผู้ชม
เออ
ภาพตอนหาคือทรหดมาก คุณบ่อโคลนนี่สูงถึง
<chuckles>
นี่คือตอน
เอวแล้ว
เอว
เจอเนาะ
นะเอวแล้วนะ
ใช
เอ่อ
เออเจอสักที
ใช่แล้วปรากฏว่าเจอครบเลยนะคะสร้อยคอกำไล แล้วนอกเหนือจากเคสเนี้ยจะมีอีกหนึ่งเคสที่ยากมากๆ เพราะว่าต้องหากำไลทองที่ตกลงไปในแม่น้ำ
ค่ะ หืม
เขาใช้เวลาหาเนี่ยปีละครั้งอย่างยาวนานจนกระทั่งเจอในปีที่
อืม
3
แสดงว่าต้องมีความเพียรมีความพยายามมาก
โอ้โฮ ยอด
สุดๆ แล้วอันนั้นเนี่ยเป็นของมีค่าทางใจด้วยนะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง
เออเออ
เดี๋ยวเราไปเจอกันกับนักล่าขุมทรัพย์ของเราคุณแพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เจอตัวเป็นๆละ
โอ้โห เราเลยอยากรู้เลยอะตอนเด็กๆ เราแน่นอนเราเวลาเราหาขุมทรัพย์เรารู้สึกสนุก แต่ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆ ก็จะสามารถกลายมาเป็นอาชีพแบบจริงจังได้
ครับ
อะเราเริ่มเคสแรกก่อนที่มาจากข่าว ก็คือเคสทอง 10 บาทที่ไปอยู่ในบ่อโคลน6 ปี
ครับ
สิ่งที่ยากที่สุดในเคสนี้คืออะไรคะคุณแพท
สิ่งยากที่สุดคือ โคลนมันลึก
ค่ะ
แล้วเราต้องวางแผนให้ดี
อืม
ครับ
เนื่องจากว่า
อืม
ระยะเวลามันนานใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราวางแผนไม่ดีเราไปเหยียบมันลงไป
อืม
เ
อา
อ่ะ
สร็จปุ๊บกลายเป็นมันลึกไปอีกเราต้องขุดดินขุดดินขุด
อ๋อ
อืม
ดินกว่าจะเจอมัน
อา ทีนี้คำว่าวางแผนได้ดีเนี่ยวางแผนยังไงครับ
นั่นน่ะสิ
ก็คือเราจะไม่ไปเหยียบสุ่มสี่สุ่มห้าครับ
อืม
จะไม่ได้ขยับตัวเยอะ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับลงไปอยู่ในเลนนี้
ครับ
เราก็ต้องหมุนรอบตัวเอง 360 องศา
ครับ
อ๋
ค่ะ
แล้ว
ค่อยๆเอกซเรย์ไปเรื่อยๆอย่าง
ใช่ครับ
อ
เงี้ยเหรอครับ
ค่อยๆไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด
อืม
โอ้โห
จะไม่เดินสเปะสปะ
ไอพื้นที่โคลนที่ว่าเนี่ยกว้างมากไหมคะ
กว้างมากครับ
ประมาณ
ก็ประมาณสัก 10 เมตร
10 เมตรแล้วลึกที่บอกว่าลึกลึกเท่าไหร่คะ
10 เมตร
ลึกถึงเอวเลยครับ
โอ้โห
ก็คือลึกเป็นแบบเมตรกว่า
เนี่ยตามภาพอย่างนี้อื้อหือ
ใช่ครับ
มั่นใจไหมครับไอ้ตอนที่วันแรกที่เราลงไปอะ
โอ้
มั่นใจครับ
ว่า
มั่นใจว่าจะเจอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
เพราะว่าสาเหตุที่มั่นใจเพราะว่าเราต้องคุยกับตัวที่คนที่เขาทำหายก่อนว่า
ค่ะ
พื้นที่มีการเปลี่ยนแปลงไหม พื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เคสนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะหาเจอ
จาก 10 โมงถึง 5 โมงเย็น
ก็ทั้งวันอยู่นะ
7 ชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็ทั้งวันอยู่นะ
โดยประมาณโอ้
ค่ะถ้าเป็นเรานะคะ ก็คงข้ามวันข้ามคืนก็ยังหาไม่เจอ
ถ้าเป็นเรา
<laughs> เพราะว่าเหยียบแล้วก็จมไปหมดแล้ว
เพราะเราคงเหยียบใช่
เห
<chuckles>
เราไม่รู้ไง
รอ เราวิ่งเข้าหิ้งพระแล้วก็บน ขอให้ออกมา
เออม
<laughs>
ขอให้ออกมา
ู แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ช่วยด้วยถูกไหมคุณแพทยังไงคะตัวอุปกรณ์เนี่ย
ใช่ครับมีอุปกรณ์ช่วย ก็ตัวอุปกรณ์เป็นเครื่องตรวจจับโลหะครับแล้วก็แต่ตัวเครื่องตรวจจับโลหะเองเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นแต่
ครับ อา
อืม
หลักสำคัญคือเราต้องวางแผนให้ดี
เออ
ครับ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เราตัวเองเหนื่อยเยอะเกินไป
ครับ
อ่ะฮะ
แทนที่จะเหยียบมันลงไปอีกเราก็ต้องขุดเลน
อ๋
แล้วเวลาใน
จ้ะ
อ
น้ำดันไปปุ๊บมันก็กลับมาดันไป
กลับมา
ครับ
ปุ๊บมันก็กลับมา มันก็เลยทำให้ จะต้องวางแผนดี
อันนี้เรามีทีมงานไหมครับหรือว่าเราทำคนเดียว
ๆปกติก็ไปคนเดียว
ครับ
ฮะ
นานๆจะมีเพื่อนจะมีคนที่
อ่า
ช่วยไป
ครับ
ค่ะ และอีวินาทีที่แบบเจอแล
เจอแล้้ว
วอย่างเงี้ย ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง?
ก็ปลดล็อกความรู้สึกของเราเองปลดล็อกความรู้สึกของเจ้าของ
ครับ
เราก็ฟินด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอ้จริงเนาะมันเหมือนเวลาเราหาของเจอทุกคนมันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างมันทำให้เราอยากรู้เลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นที่อยู่ๆก็มาเป็นนักล่าขุมทรัพย์แล้วทำเป็นอาชีพขนาดเนี้ยมันคืออะไร
<laughs> เออ
จุดเริ่มต้นคือชอบตกปลา
ค่ะ
ฮะ
ทุกคนอาจจะชอบตกปลาคนตกปลาจะมีตะกั่ว
ดูไม่น่าเกี่ยว
ครับ
เฟี้ยงไปเสร็จปุ๊บมันขาด
อา
แล้วผมก็ซื้อบ่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็หลายบาทอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอาตัดสินใจซื้อเครื่องจากต่างประเทศมาเพื่อจะมาหาตะกั่วก่อน
ซึ่งเดี๋ยวนะ
อ๋อ หาตะกั่ว
ตะกั่วอันละเท่าไหร่
ตะกั่วราคาเท่าไร? เออ
ตะกั่วอันละเท่าไหร่
ลูกละ10 บาท
ตะกั่วลูกละ10 บาทแล้วเครื่องที่ซื้อมาเท่าไหร่
ตอนแรกเริ่มต้นคือประมาณ10,000
ฮะ
โอ้โฮ
มัน
ไม่ยาก
คุ้มเหรอ
ไม่
เดี๋
<laughs>
ฉันจะไม่ยอมเสียตะกั่วไป
ยว ๆๆ ถ้าเป็นฉัน ฉันว่าฉันก็ซื้อตะกั่วใหม่ก็ได้นะ
ตะกั่ว
<laughs>
โอ้
สมมุติว่าสัปดาห์ละ400
ครับ
เดือนหนึ่งก็
อา
เท่าไหร่ปี
เริ่ม
อ๋อเรา
หนึ่งเท่าไหร่
คิดว่าต้องเสียเงินค่า
อ๋อ
อ๋อเข้าใจ
ตะกั่วทำไม
ใช่ครับ
อื
เออ
ม
เอาจริงๆมันมีสาเหตุมากกว่านั้นไหมเรารู้สึกว่าเราอยากผจญภัยอะไรสักอย่างไหม
มันเป็นความฝันในวัยเด็กด้วย
ใช่ไหม
เหรอ?
ก็คือเอาเครื่องสแกนมาแบบหาของเงี้
โอ้เรารู้สึก
ดูหนังเยอะ
ยเหรอครับ
เอ
ดูการ์ตูนเยอะ
เออ ๆ
อมันฟินน่ะ
เราดูเห็นแต่ในหนังนะ เราไม่คิดว่ามี
ครับ
ไปเดินตามชายหาดแน่เลยอะ
จริง
ใช่ครับ
ว่างๆ
เดินตามชายหาดมั่งที่เล่นน้ำมั่งที่ตกปลามั่งไปหมด
แล้วเคยเจออะไรที่แบบ
เอออยู่ๆเคยเจอไหม
ของที่
เคยเจอครั้งแรกคือไอตอนที่ซื้อเครื่องมา
เออ
แม่ก็บอกว่าซื้ออะไรมาเนี่ย
เออ
เล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
เออ
เออๆๆๆๆ
เออเออเออ
ผมก็เลยอ่ะก็เลยหามาเจอเหรียญเจอพระเครื่องเจอนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วมาเจอแหวนทองน่าจะครึ่งสลึงเฟืองนึงอ่ะ
อืม
ดีใจมากเอาไปให้แม่ดู
ฟินเลยเออ
ค่ะ
โอ้คราวนี้ก็ กำลังใจมาเต็ม
แม่บอกไปทุกวันเลยลูกเนี่ยตรงไหนที่ยังไม่ไปช่วยไปเดินหน่อย
เออ
ก็เลยไปซื้อเครื่องแพงกว่านี้อีก
อ๋อโอ้
โอ้โฮ
ทุกอย่างมันมากับการลงทุนมันต้องมีการลงทุน
จ้ะ
แล้วมันมาเป็นอาชีพขนาดนี้เป็นเพจขนาดนี้ได้ยังไงคะ
เริ่มจาก1คือความชอบ2ก็คือผมก็คิดว่า
ค่ะ
คนที่ของหายเนี่ย
อืม
เอาแค่ 1% ของคน 60-70 ล้านคนเนี่ย
อืม
ครับ
ผมว่าน่าจะมี
ครับ
แล้วเขาไม่รู้จักเราเฉยๆ
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อ
แถวไหนที่เราจะเจอของที่คนทำตกไว้มากที่สุด
เนี่ย
คนไปเที่ยวที่ไหนตรงนั้นใช่ครับ
ที่เที่ยวเหรอ
สถานที่ท่องเที่ยว
ทะเล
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 อยู่ในทราย
ใช่ครับ
หรือมันลงไปในน้ำเลยครับ
ทั้งลงในน้ำทั้งไม่ลงในน้ำเพราะผม
เราหาในน้ำได้ใช่ไหมครับ
ได้ผมมีชุดดำน้ำอุปกรณ์ดำน้ำ
โอ้โ
อ๋
ของตัวเอง
ฮ
อ
สมแล้วที่เป็นมืออาชีพอยากรู้ว่าแล้วส่วนใหญ่คนที่ติดต่อมา
ครับ
มักจะทำอะไรหายและให้คุณแพทหาอะไรให้มากที่สุด
ส่วนใหญ่คือ 95% ทองคำ
95% ทองคำ
<laughs> ทองคำ
ครับ
เออๆ
เพราะมันหลุดไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับกระโดดกอดคอกัน
สุด
อ๋อ
ไปหว่านแหไปงมปลาจับปลาหาย
อ๋อ
แล้วนอกเหนือจากทองคำล่ะมีอะไร
โทรศัพท์ปืนของมีค่าต่างๆเรืออะไรพวกนี้
ค่ะคือ
อืม
เรือ
เรืออะไร
บางที
ของใหญ่
เรือ
เขาขี่เรือไอ้ที่เรือเล็กที่เขาแข่งใน
ด้วยเหรอ
อา
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็ไปจมแล้วก็ให้เราไปช่วย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ที่หาเจอนี่
หา
อ๋ออ๋อนี่
โทรศัพท์
ใช่ครับโทรศัพท์
โทรศัพท์แล้วมีเคยเจอเคสไหนที่เขาให้เราไปหาอะไรแปลกๆไหมคะ
ค่ะ
แปลกๆก็น่าจะเป็นเหรียญเป็นความเชื่อของเขาเขา
ครับ
อืม
ฝังเหรียญไว้ตามมุม
ครับ
มุมบ้าน
ของบ้าน ใช่
แล้วก็จำไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ครับเขาเหมือนกับว่ากันผีเข้า
ความ
อ
อ้อ
เชื่อ
กันตามความเชื่อว่ากันผีเข้ากันพูดผีเข้าแต่คราวนี้
า อืม
เขาก็ไป หา
หาหมอคนใหม่
หมอคนใหม่ก็เขาบอกว่าผีบ้านผีเรือนก็ออกไม่ได้นะ
<chuckles>
อ
อ๋อ
ก็เลยต้อง
า
เออ
เอาออกนะ
อา
อา
ยุ่งแล้วทีนี้ก็ต้องหาแล้วว่าฝังไว้นานแล้วอย่างงี้เนาะ
เอ๊ะฝังไว้ตรงไหนนะ <laughs>
ใช่ครับ
แล้วเจอไหมคะ
เจอครับ
อ๋อ
เจอครบทั้ง4ทิศเลย
ใช่ครับ
โอ้ก็ดีก็สบายใจเนาะเป็นความเชื่ออะไรอย่างงี้เนาะเห็นเคสหนึ่งที่คุณแพทบอกว่าประทับใจเป็นพิเศษเพราะว่าใช้เวลาหาเป็นเวลา3ปี
อืม
3 ปีใช่ครับ
เคสนั้นคือเคสอะไรคะ
เป็นข้อมือกำไลไพลินนะครับก็หาอยู่3 ปีปีแรกอุปกรณ์ผมไม่พร้อมประสบการณ์ยังไม่
ครับ
อืมเนาะ
ได้เยอะ
อา
อืมๆ
พอเริ่มทำใหม่ๆเคสยังไม่ค่อยเยอะปีที่ 2
ครับ ครับ
อืม
ก็ไปหาอุปกรณ์ก็ยังแบบคืออุปกรณ์ดำน้ำถังดำน้ำยังไม่ได้เต็ม
อา
อา
ปีที่3เริ่มเก็บตุนค่อยๆทยอยเก็บมาแล้วก็ได้ชุด
ครับ
ไปดำหาอยู่ ตั้งแต่10 โมงยันทุ่มกว่า
ครับ
หืม
อา
แล้วก็เจอ
ก็เลยเจอ
ก็คือเคสนั้นก็คือเป็นเคสที่เหมือนคุณแม่เขาทำอะไร
กำไลข้อมือครับเป็นกำไลข้อมือคือในเมื่อสมัยก่อนอ่ะพี่เขาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่น่ะพายเรือแล้วมันมี
อา อืม อืม
ท่าศาลาท่าน้ำ
ครับ
อืม
กำลังจะปีนขึ้น ท่าข้อมือน่ะมันไปเกาะกับ
ไป
ไอตัว
ไปเกี่ยว
เกี่ยว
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 ใช่ไหมแล้ว
กับอะไรสักอย่าง
ใช่แล้ว
มันหลุด
หนึ่ง
มันก็ตกลง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคือแม่น้ำเหรอคะ
เป็นคลองข้างๆหมู่บ้าน
อ๋อ
ก็คลองอยู่นะ
แล้วพี่ไปอย่างเงี้ยไม่เราคิดไหมว่ากระแสน้ำมันคงพาไปไกลแล้วมั้งมันตั้งหลายปีแล้วอะ
เออมันไม่ไกลเหรอ
ไม่มันอยู่ที่สถานที่
ครับ
อืม
อยู่ที่เหตุการณ์
ครับ
ค่ะ
การห่างจากจุดตกมันก็จะรัศมีไม่เกิน1 เมตร2 เมตร3 เมตรแล้วแต่ว่าเคสไหนเป็นแบบไหน
อ๋อ
อ๋
แต่ตัวเคสนี้เนี่ย
ค่ะ
อ
ครับ
ความยากของมันคือขี้เลนขี้โคลนเยอะมากและต้องดำ
อ๋
อืมมันคือ
น้
อ
คลองอะ
ำแล้วก็ตัวสะพานหรือว่าไอ้ตัวศาลานั้นอ่ะ
ท่าน้ำอืม
ครับ
เขาแต่ก่อนเป็นไม้คราวนี้เป็นปูนคือเขารื้อออก
อืม
ครับ
ค่ะ
โครงสร้างเก่าไม่อยู่ก็ต้องไปแบบค่อยๆค่อยๆ
ครับ
คลำหา
งมอ่ะค่อยๆคำนวณ ค่อยๆวิเคราะห์ว่าจะต้องอยู่ตรงไหน
อะไรทำให้เราต้องลงไปถึง3ทำตั้ง3ปีแล้วก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจนี้สักทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าหนึ่ง เขาต้องการ
คนจ้างเขาก็ไม่ล้มเลิกเหมือนกัน
ใช่
อืม
บางทีแต่ทุกคนส่วนใหญ่โทรมาหาผม
อืม
ผมก็จะบอกว่าถ้าผมว่างผมจะโทรหาเอง
ครับ
เพราะบางทีก็ต้องดำน้ำมั่ง
เออ
ครับ
ต้องนู่นนี่นั่นขับรถเองตัดต่อ
<chuckles>
อา
คลิปนู่นนี่นั่น
ครับ
ค่ะ
กลายเป็น ถ้าทิ้งเบอร์ไว้ถ้าเกิดผมนึกได้ผมผ่านแถวเนี้ย ถ้าหายังไม่เจอผมก็จะโทร
อ๋อ
โทรเลย
หาพี่ ผมไปนะ
หาอีก
อ๋อ
ใช่ครับ
คนจ้างไม่ท้อพี่ก็ไม่ทิ้ง
เออ
ใช่ครับ
อืม
<chuckles>
แล้วพอเจออะด้วยความที่มันเป็นเห็นบอกว่าเจ้าของก็คือคุณแม่ก็เสียไปแล้ว
<laughs>
ใช่ครับเสียไปแล้วใช่
ด้วยใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นเหมือนสิ่งที่คุณแม่ทิ้ง
แทนใจ
เนาะ
แทนใจ
ค่ะ
ครับ
เขาว่ายังไงบ้างตอนที่เราเจอมัน3 ปีอะ
เขาร้องไห้
โอ
ร้องไห้เลย
โอ
ใช่ครับ
้
ที่เขาร้องไห้เขาก็นี่ครับตามในคลิปเลย
อืม โอ
โอ้โห
อันนี้เลยเนาะนี่คือตอนที่เพิ่งเจอขึ้นมา
๊ย
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมคะโอ้โฮเนี่ยดู
นาน
ไม่รู้
หน้า
เลยหา
สิ
โอ้โ
จนมืด
ได้ของคุณแม่เขากลับมา
ฮ
ครับ
โอ้โฮมืดจริงมืด้แบบมืดตึ๊บ
โอ
ถือว่าเป็นเคสที่ยากที่สุดไหมครับ
ก็ถือว่ายากที่สุดแต่ว่าเคสนี้ก็ประทับใจมาก
อื
ครับพี่เขากำลังจะบินไปไหนไม่แน่ใจแต่ว่า
ม แต่ก็เจอซะก่อนเป็นของขวัญเนาะ
เจอก่อนใช่ครับเป็นของขวัญ
คุณแพทร้องไห้ด้วยเหมือนกันเหรอ
คุณแพทก็ร้อง
ผมเกือบจะร้อง
เออ
<laughs> เราก็เหมือนปลดล็อกตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่ามัน
ใช่ครับ
เออ
3 ปีแล้วก็คาใจเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณนะ
อืม อันนี้ก็เป็นเคสที่ประทับใจแต่ว่ามีอีกหนึ่งเคสที่ทำให้สามีภรรยาเขาเลิกทะเลาะกัน
ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
แค่นั้นผมจำจังหวัดไม่ได้แต่ว่าพี่เขาไปหาปลา
อืม
ครับ
พี่ผู้ชายอ่ะไปหาปลาไปหว่านแหหาปลา
อืม
ครับ
ตามวิถี ชุมชนคราวนี้แหวนมันหาย
ค่ะ
อา
แล้วบอกแม่
แหวนหมั้นเนาะแหวนหมั้นเขากับภรรยาอย่างเงี้ยเหรอ
แหวนที่บ้านเขาแหละเขาเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
ครับ
ไม่รู้ว่าแหวนมั่นหรืออะไรแต่ว่า
เออ
แหวนแทนใจอะไรหรือ
เออ
ใช่ใช่ครับ
เปล่าอย่างงี้นะอะ
เออเออ
แล้วมันหายเสร็จแล้วแม่บ้านบอกว่า
จ้ะ
เอาไปให้เด็กหรือเปล่า
<chuckles> อ๋อ
<laughs> โอ้โฮเนี่ย
เธอเอาไปให้นักร้องที่ไหนหรือเปล่า
จุดพีกมันอยู่ตรงนี้
ดักตรงนี้แหละ
เธอมีน้อยหรือเปล่า
เอาไปให้เด็กหรือเปล่า และโดนพูดซ้ำๆ 4-5 ปี
โอ
ครับ
คิดดูว่าหัวอกผู้ชายครับ
้
อา
เฮ้ย
โดนใส่ความ
อ้าวคุณแพทนี่คืออยู่ทีมสามี
โดนใส่ความ
เราคุยกันไม่ได้แล้วนะ นี่เราอยู่ทีมเมีย
เราต้อง
เออ
ผมอยู่ทีมพี่แหละพี่
เข้าใจอารมณ์
เออ
ว่ามา
เราเข้าใจอารมณ์ของเขา
ผู้ชายเนาะ
เออ
ใช่
เออ
เออ
ปุ๊บโดนพูดซ้ำๆแบบนั้นอ่ะเหมือนแม่บอก
เออ
เฮ้ยทำไมมึงอันนี้มึงหายไปหายไปหายไปอย่างเงี้ย
เออ เออเออทิ่มแทงหัวใจอยู่ 4-5 ปีมันอัด
หรือว่าแบบ
4-5 ปี
อั้น
ทะเลาะกันขึ้นมาสักทีต้องขุดเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
เออ
ใช่ครับ
มีปมมีปม
เป็นเหมือนแมคโคร
เออ เออเออขุด <chuckles> แล้ว
สุดท้ายเจอ
ใช่
ทีนี้
ก็หาจนเจอแล้วเขา
หายังไงอะอันเนี้ย
ก็คือหายคือเขาไปหว่านแหเสร็จแล้วก็ผมจังหวะผมไปภาคอีสานแล้วก็โทรหาเขาพอดี
โอ
ครับ
จ้ะ
คือจะทิ้งเบ้อร์ไว้ก่อน
อา
แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ๆๆ
ก็ไปหา แล้วก็พอเขาปลดล็อกเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาเลยบอกว่า
ครับ
เนี่ยเจอแล้วนะไม่ได้เอาไปให้เด็กนะ
เจอแล้ว <laughs> เออเห็นนะ
<laughs> นี่ของแท้ของแท้
พูดจริงนะ นี่
โอ๊
อุ้ยวงใหญ่อยู่นะว่าไม่ได้โอ
เจอจนได้ เอ้อเห็นไหมเล็กใหญ่หาได้หมดแล้วเมียเขาเชื่อไหมอะ
ดูสิ เออ
คราวนี้เชื่อครับ
ว่าแบบ <laughs> เจอแล้วของจริง
ใช่ปลด
อันนี้
เออ
ล็อกเลย
สามีเหรอคะ
ปลดล็อกเลย
นี่
ไม่ครับพี่ที่ถ่ายคลิปอันนี้ตากล้อง
ออกไปด้วยกัน
อ๋อนี่พี่ทีมของเรา
เออ
ใช่ครับ
นี่ทุกวันนี้มีงานทุกวันไหมครับ
<chuckles>
มีเกือบทุกวันครับ
นะครับเดินสายหรือว่าพี่แบ่งพื้นที่ยังไงในการไป
ผมไปทั่วประเทศเลย มันอยู่ที่ว่า
ทั่วประเทศ
ผ่านโซนไหน
ผ่านที่ไหน
อยากมีงานไปโซนใต้ก็จะเคลียร์โซนใต้ไปโทรหาใครรับสาย
ครับ
เจ๋งมากเลยอะ
อืม
ใครรับสายก่อน ก็ได้ก่อน
อ๋อเหรอ
ครับ
ใครไม่รับสายก่อนผมก็จะขี่เลยไป
<chuckles>
อ๋อ
เลยเพราะ
อ๋
มาก่อนได้
ภาคใต้มันกลับ
อ
ก่อน
มันเส้นเดียวกัน
อ๋
ครับ
จ้ะ
อ
แล้ว ตอนนี้ก็คือว่ารับงานทั่วราชอาณาจักร
อืม
ใช่ครับ
อุปกรณ์พร้อมแล้ว
พร้อม
ครบทุกอย่างหาได้หมด
ครับ
อืม
ช่วยตามหารักแท้ได้ไหมครับ
เอ้ย
เอ้ย
อ้าวไม่
ไม่เป็นไรนะ
เหนื่อยเลย
ได้เหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ปาดเหงื่อหาอะไรก็หาได้
ยากเหรอ
ครับ
<laughs> รักแท้หาเองเถอะ
โถโถ เธอ แล้วอะแล้วก็เขาทำคลิปมา
จ้ะ
ครับ
ลงคลิปมีคลิปไวรัลเยอะมากแต่ก็จะมีบางคนเม้นดีๆไม่ได้อะเนาะ
ทำไมอ่ะ
มันต้องเม้นแบบ
ยังไงอ่ะ
ขอให้ได้สงสัยขอให้ได้แซะนิดนึงไม่จริงหรอกหาจริงหรือเปล่าแบบเอาไป
อ๋อคอนเทนต์เหรอ
อ๋อ
ทิ้งแล้วก็ไปหาเองหรือเปล่าตุ๊กตาทองต้องเข้าแล้ว
อ๋อ เหรอ
โอ้โห
ล่ะร่วมกันสร้างคอนเทนต์
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ช่วงแรกๆครับใช้คำว่าวิตกจริตเลย
เอ
เครียดเครียดเครียด
<laughs>
อมันทำใจยากนะดาเข้าใจ
ครับเพราะว่าเราก็คือ เราลงไปหาของเนี่ยเราก็เหนื่อยมากแล้ว
เราตั้งใจเนาะเรา
สุด
ฮะ
ตั้งใจเนาะ
เราหาเหนื่อยมากแล้ว
ๆโอ้
เออ
แล้วคิดดูแล้วกัน1วันสมมติหา7ชั่วโมง
โอ้
ใครจะมานั่งถ่ายคลิปอยู่7ชั่วโมง
<laughs>
โอ้
เราก็จะถ่ายคือเราชำนาญว่าเสียงเนี้ยมันน่าจะเป็นนะเราก็จะถ่าย
อ่า
ครับ
เออ
ตั้งกล้องถ่ายแล้วเรา ก็หายหรือว่าใช้ GoPro ถ่าย
ครับ
อืมอืม
พอเจอเสร็จปุ๊บ เราตัดแค่ช่วงที่ว่าเจอมาแล้วให้เขา
อ่
อืมมันคลิ
ดู
า
ปสั้นคลิปสั้น
ก็หาว่าทำคอนเทนต์
ใช่
แรกๆเครียดบ้างแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เครียดบ้างไม่เครียดบ้าง
แต่ในความเป็นจริงอ่ะด้วยความที่พอเราเห็นในคอนเทนต์คือมันก็หาเจอใช่
<laughs>
ใช
ไหมล่ะในความเป็นจ่ริงอ่ะมันมีที่หาไม่เจอด้วย
ครับ 5%
ใช่ไหมมันก็มีเพียงแต่ว่า
น้อย
น้อยครับ
คนก็อาจจะไม่ได้ไปมองตรงนั้น
ครับ 5% ผมก็จะ มีบอกแจ้งในเพจ
ครับ
อืม
ไม่เจอนะ
อยู่แล้วว่าไม่เจอด้วยสาเหตุอะไร
อ่า
วันนี้ไม่เจอเดี๋ยววันหน้าผ่านมามาหาใหม่
อื
ครับก็ประมาณถ้าเกิดผ่านไปใช่
ใช่ไหมครับประมาณนั้น
มเออคนหาไม่ทิ้งเนาะเออเราแบบ
เออ คนจ้างไม่ท้อนี่พี่ก็ไม่ทิ้ง
เออคนหาก็ไม่ทิ้งเออวันนี้แบบ
<laughs>
น่าสนใจมากเอาจริงๆมันเป็นอาชีพที่มีเป็นความฝันของเรานิดนึงเหมือนกันเพราะเราก็เป็นโรคจิตชอบหาของตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่แค่ช่วยหาของอย่างเดียวอ่ะมันคือของที่มีคุณค่าทางใจมันเยียวยาจิตใจผู้รับด้วยนะคะวันนี้ดีใจมากที่ได้คุยกันกับคุณแพทขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณนะ
ครับ ยินดี
ขอบคุณคร
คะขอบคุณ
ครับ
ับ
ขอบคุณค่
ค่
สวัสดีครั
ะ
ะ
บ